ไม่โมใส่กลิ่นใช่ไหม
เผาด้วยฮะเราก็มีเผาด้วยฮะ
โอ้ยพี่ต้องตีไปนู่นเลยเหรอ
ใช่ครับปลามันอยู่ตรงนู้นฝูงฮะ
ไม่พี่หนุ่มเขาบอกนี่
เขาหลอกมึงไงคู่แข่งเขาหลอกอยู่แล้ว
ไม่เห็นคาตาเลยแกแกตอยเอา
เมื่อกี้ฟาดฟาดกับน้ำฟาดที่
เรียกมาเรียกมาเรียกปลามา
มันมันเข้ามาดู
เมื่อกี้แบบ
ที่มันฟาดแบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กที่มันกัดคันพี่วิ่งไป
เหยื่อเหยื่อไม่ได้ลากเลยไม่ได้เกี่ยวเหยื่อสดด้วยนะยังกินเลยอ่ะ
ยี่ห้ออะไรพี่
Air Ogrefloat นะ แล้วมา modify เป็น MOF
อ๋อ
Modify by
หาซื้อได้ที่ไหนครับ
ฮะ ทั่วไปเลยครับร้านค้าทั่วประเทศถ้าอยากจะซื้อไปขายก็ LTG มีอยู่ครับ
เห็นว่าใกล้จะหมดแล้วนี่พี่ใช่ไหม
ยังเหลือเยอะฮะยังเหลือเยอะทำมาเรื่อยๆครับ
อืม
ของแท้นะครับเราต้องเน้นว่าของเราเป็นของแท้นะครับ
อ่าเป็นเป็นเป็น Northcraft แท้นะพี่นะ
เราต้องเน้นนะครับแท้นะ นี่ฮะเวลาการกินมันจะกินอย่าง
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไง
เงี้ยนะครับ
ของจริงอ่ะ
สุดยอดอะของจริงของจริง
เออ ไม่ได้โม้
พี่มีมีให้ผมอีกตัวไหมครับพอดีผมไม่ได้ใช้อะฮะ
กูเห็นอยู่ใช่ตัวนั้นใช่เลยเนี่ย
เอาเหรอ พี่รู้พี่รู้จักรู้จักคำว่ารู้จักคำว่าอยู่เป็นปะ
อยู่เป็นครับ
อ่านะ
อ๋อยกหลบ เอาปลามจะกัดยกหลบ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสอนน้องเขาตกปลานิดนึงน้องเวลาการตีไปนะครับไม่ต้องรีบเคาะนะครับเพราะที่ไม่ชอบเคาะทิ้งไปเลยฮะ
ครับ ครับ อ๋อปล่อยไว้เฉยแบบเมื่อกี้ใช่ไหมพี่
เหยื่อเรามียันครับเหยื่อเรามียัน
แบบเมื่อกี้ที่พี่จับกบใช่ไหมฮะ
หัวทิ่มมาไว้นะครับ
อ๋อตัวใหญ่ด้วยอ่ะคนตกก็รอ
จริงหรือเปล่า
ใช่ โอ้นั่นนั่นนั่นพี่ติ๊กก็โดนน่ะเห็นไหม
อืม นิ่ง ๆ ดิ โอ้ย
น่าพลาดอีกมุมหนึ่งนะ
พี่โอมันไม่นิ่งอ่ะ
มันจะได้มุมสวยๆไง
เดี๋ยวมันก็นิ่ง
อ่ามึงดิ้นไป เอาให้นิ่งก่อนเลย อื้อหืออยู่นิ่ง ๆ ดิ
อยากเข้าไปเลย เอ้ยมันปากกว้างแล้วมันจะแข็งยกขึ้น
โอ้โหนี่ได้มุมกล้องอีกแบบนึงครับ คือเลย
โอ้โห หายไปเลย
กดได้ไหม
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่
ออกตูดไปแล้วมั้งแค่นานขี้ออกตูดด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ